อันนี้สิ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ พี่น้องดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ
คุณยายไพ่เสือมากระแลงขาดกะมาครับผมมื้อนี้ครับ
สวัสดีจ้า ได้แล้วเด้อเห็ดนี่สองดอก
คุณยายไพ่กะมาครับผมมื้อนี้ครับ พอดีคุณยายไพ่เพิ่นย่างมาหาพอดีครับ เพิ่นว่าถ่าแหน่เพิ่นว่า ก็เลยพากันเข้ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าครับ อยู่ดงเก่าดงเดิมเด้อครับผม พี่น้องผม มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 16 มื้อนี้กะให้พี่น้องโชคดีเด้อมื้อนี้ครับผม พี่น้อง กลางเดือนนะครับผม
เลขออกมื้อนี้เด้
มักตัวใดกะโชคดีคนละเคิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวจังใดมาลุ้นนำกันครับผม สิโชคสิหมานคือซุมื้อบ่ครับผม พี่น้องครับ
หมานหมานหมานเพิ่นว่า
ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ มาติดตามนำกันพี่น้องผม ครับ พี่น้องมาฮอดดงฮอดดอนแล้วพี่น้องครับ เก็บเห็ดนำกันครับกับบ่าวบอยครับพี่น้องผม นี่ เห็ดดอกงามๆครับพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้เห็ดดินแบบออกแบบหลายเลยครับผมพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกนึงครับ เห็ดแซ่บคือกันครับนี่ครับ พี่น้องดอกนึงครับ โอ้ ดอกงามๆเลยพี่น้องผม นี่เห็ดออกครับ เห็ดดินออกหลายๆครับผมมื้อนี้ เห็ดดินนี่ต้องได้ดึงดอกออกมาแล้วก็จังตัด พี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับผม ดอกหนึ่งครับ ครับ พี่น้อง ขอบคุณนะครับ ดอกงามเลยครับผม ดอกหนึ่งครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง ตัดขาเลยจ้า โอ้ย สองสามดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง ดอกงามครับพี่น้อง ครับ เห็ดเผิ้งครับ บุ้ย พี่น้อง เห็ดกอแดงใหญ่ ดอกแรกแหกหมานบ่าวบอยครับ นี่เห็ดกอครับผมพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดกอ เห็ดผึ้งเขาดงครับพี่น้องครับ โอ้ เปื่อยแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาดงครับพี่น้องครับ ครับ
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนใส่กันนั่น
แม่นเลยครับ ครับผม พี่น้อง เห็นเห็ดไข่เขียว เห็ดหน้าเขียวครับผมพี่น้อง หน้าเขียวครับ สองดอกครับผมพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ พี่น้อง เห็ดผึ้งเทียนครับ ครับผม ดอกหนึ่งงามๆ ครับผมพี่น้อง เห็ดออกขึ้นใหม่ เห็ดขึ้นใหม่ดอกแบบแข็งเลยครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งแข็งๆ เลย ครับ โอ้ย สองดอกครับ สองดอก สามดอก โอ้ย ดอกที่สามเน่าพี่น้อง ปาดขาเลยจ้า เก็บเห็ดนำบ่าวบอยครับพี่น้อง ครับ งามๆ ครับผม ดอกหนึ่งงามๆ ครับ คนหลายหลายครับผมมื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องเข้าดงหลายแฮงครับผมมื้อนี้ โอ้ ดอกเห็ดก็งาม ดอกแข็งๆ ครับผมพี่น้องนะครับ ปาดเลยจ้า โอ้ สองดอกครับ งามครับผมพี่น้อง ดอกนึงครับ หนึ่งดอกสวยๆ ครับ รถติดถนนใหญ่ครับผมพี่น้อง หนึ่งดอกครับ ผม ครับผม ฝนสิตกแล้วครับพี่น้อง อากาศเริ่มมืดครึ้มแล้วครับผมพี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับ อีกหนึ่งดอก เห็ดหน้าเขียวงามๆ ครับผมพี่น้อง คุณยายไฟพี่โจ แล้วก็พี่ดินมันไปทางไหนบ่ครับนี่ อยู่คนละหม่องคนละสนครับผม ดอกนั้นตุ่มๆ ครับ ออกสีมืดๆ แล้วเด้อครับผม ฝนสีมาแล้วครับผมพี่น้อง มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้ว มืดแล้วครับ ฝนสิตกแล้วครับ พี่น้อง เห็ดเผิ้งเข้าดงครับ ดอกอย่างงามเลยครับผม พี่น้อง เห็ดเผิ้งเข้าดงครับพี่น้อง โอ้ย โชคหมานครับผมพี่น้อง มาพ้อเห็ดเผิ้งเข้าครับ นะพี่น้องผม ปาดเอาเลยจ้า นะครับผมพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ กล้องก็สิออกสีมัวๆ แหน่เด้อครับผมพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นมืดแล้วครับผม เริ่มมืดแล้วนะครับผม อันนี้เห็ดเผิ้งเข้าดงครับพี่น้องผม เปิดแฟลชแล้วครับผมพี่น้อง เห็ดเผิ้งเข้าดง ดอกงามๆ อู้ เห็ดเผิ้งเข้าดง ดอกอย่างงามแฮงครับผมพี่น้อง นะครับ ดอกงามอีหลีครับผมพี่น้อง นะครับ ขาบักยาวเลยครับผมพี่น้อง ขายาวใส่อีกเลขอยู่พี่น้องผม นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆ ครับ เห็ดหน้าเขียว ดอกหนึ่งครับผมพี่น้องครับ หน้าเขียวครับผม อู้ เห็ดหน้าเขียวออกหลายอย่างหลายเลยครับผมพี่น้อง ครับ ป๊าด พี่น้อง พุ้นนะครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้แฮงงามครับผมพี่น้อง ดอกบักใหญ่เห็ดเปิงเคิงอยู่ครับผม บ้านกระด้งพี่น้อง <laughs> ขาก็บ่ได้ปาดยากครับผม เพิ่นหักให้เรียบร้อยครับ เห็ดผึ้งข้าวดง ดอกขาใหญ่ๆ เลยครับ ครับผม หนึ่งดอก สองดอก สองดอกแล้วครับผมพี่น้อง สามดอก บ่ได้ปาดขายากครับ เพิ่นหักให้พร้อมครับ ปูหญ้า ผึ้งข้าวดงอีกหนึ่งดอกสวยๆ อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดหน้าเขียวครับผม อุ้ย ดอกนี้ครับพี่น้อง อย่างงามเลยครับ เห็ดหน้าเขียวครับ เห็ดหน้าเขียวใหญ่เลย ครับ ครับผมพี่น้อง อากาศเพิ่นอยากสีครึมๆ แน่เด้อนะครับผมพี่น้อง บางเทื่อก็บ่เห็นดอกเห็ดนะครับ บางเทื่อก็ฟ้าเพิ่นก็ไหลไปนะครับผมพี่น้อง บางเทื่อฟ้าเพิ่นก็ไหลก็เข้ามาบังซื้อหัวพอดีนะครับ มันอากาศเป็นครึมๆ นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องผม อีกหนึ่งดอกสวยๆ ครับ ครับ ได้แน่แล้วครับผมพี่น้องครับ ผมนะครับ หน้าเขียวดอกสวยๆ ครับ ครับผม ใต้ใบตองครับผมพี่น้อง สามดอกเลยจ้า สามดอกเลยครับ หน้าเขียวครับ โอ้ เห็ดเผิ้งดอกนี้ครับผมพี่น้อง ดอกสวยเลยครับ สองดอกเลยครับ อ๋อ เห็ดเผิ้งครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับพี่น้อง โอ้ อีกดอกหนึ่งครับ ที่สวยเลยครับ โอ้ย พี่น้องครับ โอ้ ดอกงามๆ ครับ โอ้ พี่น้องครับ ดอกสองดอก ตะมุติมิ อุปุอิปิ สามดอก พี่น้อง บ่าวโจคุณยายไพ เห็ดเผิ้งเข้าดงครับผมนี่ครับ อึ๊บ ดอกงามๆ พี่น้อง โอ้ย อีกดอกหนึ่งงามๆ พี่น้องผม ปาดเลยจ้า เห็ดเผิ้ง
เลย เก็บเลย เห็ดเผิ้งข้าวด้วยหนึ่งดอก จองแล้วนะ
พี่น้องครับ
เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย
เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยงามๆ ครับ สองดอกเลยครับ บ่าวโจกำลังเก็บอยู่ครับผม
กับเห็ดเผิ้งข้าวหนึ่งดอกตรงนู้น
ใช่ล่ะ
ใส่
โอ้ พุ่นนะครับผม ชึบ โอ้ย ดอกแบบงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับ นี่กะต่าบ่าวบอยครับผมพี่น้อง นี่กะต่าบ่าวโจครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผม ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องผม
จะให้ไหนบ่
เห็ดเผิ้งเขากำดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง ชุบ นี่ ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งครับ ชุบ ดอกงามๆ ครับผม สองดอกเลยจ้า ฮะ บ่าวบอยเห็นสี่ห้าหกดอกอยู่ครับ ครับ ดอกแรกครับ นี่ดอกสองพี่น้อง ดอกสองครับ นี่ดอกสามครับพี่น้อง ดอกสาม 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 อันนี้ดอกที่สี่ เผิ้งเขาดงครับพี่น้อง ดอกที่สี่ครับ ครับ ดอกที่ห้าครับ โอ้ ดอกแบบงามเลยพี่น้อง ดอกที่หกครับผม หมู่นี่หกดอกครับ ครับผม ครับ ดอกที่เจ็ดครับ หมู่นี่ครับ เห็ดเผิ้งเขาดงครับ ดอกที่เจ็ดนะครับผมพี่น้อง ปื๊ดขาพี่น้อง ดอกที่แปด เห็ดเผิ้งเขาดงดอกที่แปดแล้วครับ หมู่นี่ครับ โอ้ ดอกแบบงามครับ อันนี้ดอกที่เก้าครับ ดอกที่เก้า หมู่นี่ดอกที่เก้าแล้วครับ มีฮอดเห็ดไข่ครับผมพี่น้อง เห็ดหน้าเขียว เห็ดหน้าเขียวครับ โอ้ ดอกแบบงามครับผม ดอกนึงครับ หักแล้วจ้อยพี่น้อง เห็ดหน้าเขียวหนึ่งดอกครับ เห็ดผึ่งขาวครับ อุ้ย ขาแบบยาวเลยพี่น้อง นะครับ ไข่เขียวหน้าเขียวครับ ดอกตรูม ดอกตรูมตรูม โอ้ย ครับ โอ้ย บ่ พี่น้องครับ บ่คิดว่าเห็ดมื้อนี้สิหลายแฮงครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ครับ เห็ดขาวก่ำหนึ่งดอกพี่น้องผม ปาดเอาครึ่งขาเลยจ้า เห็ดขาวก่ำอีกหนึ่งดอก หนึ่งดอก พี่น้องผม ครับ ปาดพี่น้อง ดอกเห็ดดอกนี้ขาบักใหญ่หนึ่งครับผม จุ๊บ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  นะครับ เห็ดผึ่งขาวก่ำพี่น้องผม อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกสวยๆ ครับ ปาดเลยจ้า มื้อนี้พี่น้องเพิ่นเข้าดงหลายหลายครับ รถวาม 20-30 คันครับผม ครับ อันนี้เห็ดผึ้งเทียนครับผมพี่น้อง บ่าวบอยพ้อเห็ดผึ้งน้ำอ้อยดอกหนึ่งครับ พุ้นนะครับผม เห็ดผึ้งน้ำอ้อยขาเพิ่นเป็นลักษณะนี้ครับ ขาเป็นซาเป็นซาครับผมพี่น้อง ป๊าดพี่น้องครับ เห็ดผึ้งสองดอกนี้ครับผม แบบงามครับผมพี่น้องพุ้นนะ โอ้ ดอกนี้ครับผมพี่น้อง มันมืดครับ ได้เปิดแฟลชออกครับผมพี่น้องครับ ปาดเลยจ้า ดอกนี้สิครับผมพี่น้อง เกิดขึ้นมาครับ หักเคิ่งเลยพี่น้องผม โอ้ หักเคิ่งกะสิเอาครับผมพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับ เห็ดผึ้งข้าว ดอกน้อยๆ มันเห็ดหยัง โอ้ เห็ดไข่พี่น้องผม เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดเรานะครับ นะครับ ดอกนึงครับ เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง ผึ้งข้าวดง ครับผม <laughs> พี่น้องเบิ่งป่าครับ พุ้นครับ อันนั้นเป็นเดิ่นโรงเรียนครับผม เหลียวเห็นนะครับ แจ้งๆ ครับ นี่เป็นป่าครับผมพี่น้อง <laughs> เหลียวเห็นเห็ดบ่เนาะพี่น้องผม ฝนสิมาแล้วครับผมพี่น้อง มืดอื้อคืออยู่ครับผม พี่น้อง ครับ ย่างไวบ่ได้ครับ ย่างไวก็บ่เห็นเลยล่ะครับ นะครับ ออกแปลนแน่นะครับ ออกเป็นแปลนแน่พอแล้วครับผม อู้นครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ติดตามนำกันครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งเก่าและใหม่เด้อที่คอยติดตามให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ ฝากติดตามรับชมในเด้อครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผมพี่น้อง คันว่าเปิดแฟลชก็บ่เหลียวเห็นดอกเห็ดดอกครับผมพี่น้อง ดอกงามครับ เห็นหน้าเขียวครับผม ดอกนึงครับ ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้กะสิสรุปผลงานไปอย่างไวเด้อครับผมพี่น้อง ฝนสิตกแล้วครับ ให้คุณยายไพครั
บ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
สรุปผลงานมื้อนี้ครับผมพี่น้องครับ นี่กะต่าพี่โจครับผม คนนะครับ กะต่าเห็ดพี่โจครับ นี่กะต่าพี่ห้อยดินครับ มันมืดครับผมพี่น้อง นี่กะต่าบ่าวบอยครับ พี่น้องผม กะต่าบ่าวบอยครับ ดอกงามอยู่ครับผม กะต่ายายไพก็ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง สามตาสี่ตาครบครับผมมื้อนี้ สามสี่กะต่าเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานเด้อนะครับผม พี่น้องเข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าวบอยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปหาพี่ห้อยดินเด้อครับผมพี่น้อง ห้อยดินถิ่นอีสานครับ เป็นช่องของอ้ายไส้นี่นะครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำนี้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม สิบ่ฮอดบ้านครับผมพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ่าวโจ้ครับผม ไปแล้ว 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 ฝนตกแล้วครับผมพี่น้อง รถในดงกะหลายครับผมพี่น้อง